อ่า ค่ะอันนี้เสร็จจากกระทะก็ต้องเทใส่ถาด
ถึงก็ให้มันระบายเราก็จะได้ไม่เกาะกันเป็นก้อน
อ่า แล้วก็ต้องเกลี่ยมัน หมี่กรอบเมื่อเราคลุก เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องผึ่งเขาโดยการเทใส่กระด้งใส่ถาด มีหลายคนถามว่าครัวพี่ตาอยู่ที่ไหนครัวพี่ตาอยู่ตลาดหนองมนชลบุรีค่ะ อยากได้ก็ inbox เข้ามาแล้วก็คืออันเนี้ยบังเอิญว่าเป็นการเหมา มี คนมาเหมาไปทำบุญ แต่ก็อาจจะมีบางวันที่พี่ตาทำขายเดี๋ยวยังไง
วันพระ
อ่า ทุกวันพระใช่ไหมพี่
วันพระจะมีหมี่กรอบขายทุกวันพระ แล้วก็อาจจะมีขนมปลากิมเผือกด้วย
อ๋อ อ่า
ปลากิมเผือกอร่อย ลูกค้าหาตลอด
อืม
บางวันก็จะมีเผือกหิมะ
อืม เราเกลี่ยให้เขาเรียกว่า
ให้มันเย็น
เย็นแล้วเราก็จะเก็บ
เวลาใส่ถาดแล้วเวลาหยิบมันไม่เป็นก้อน
ค่ะ นี่ค่ะ